สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ของช่อง Tarot Augur ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกันในการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ คอนเทนต์นี้จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ วันนี้นะคะ วันที่อ้อ record คลิปวิดีโอก็ตรงกับวันเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็เลยมาลุกกับกี่เพ้านะคะ ต้อนรับเทศกาลนี้นะคะ อวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้เป็นวาระที่ดีในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ โอเค มาขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลกับแฟนๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเรียนดูดวงไพ่ทาโร่กับอ้อนะคะ ในเดือน มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มีเปิดขึ้นมานะคะ สองคอร์ส แต่ว่าอีกคอร์สหนึ่งเต็มไปแล้วนะคะ เหลืออยู่คอร์สหนึ่งที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ ขั้นพื้นฐานเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งที่นั่งเท่านั้นที่จะเต็ม ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ ส่วน คอร์สที่สองนะคะ ชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานเหมือนกัน แต่เป็นครั้งที่ สิบแปด นะคะ เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะ คลาสนี้รับ สิบสี่ ที่นั่งนะคะ เป็นรูปแบบของการสอนสดนะคะ การันตีว่า สอง วันรู้เรื่องนะคะ และสามารถนำความรู้นะคะ ไปประกอบอาชีพได้นะคะ ความรู้ที่ถ่ายทอดให้ก็คือแม่นยำแน่นอน ทุกอย่างมาจากประสบการณ์จริงนะคะ โอเค มาเริ่มต้นเข้าสู่การทำนายดวงกันนะคะ ของชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือน กุมภาพันธ์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปีกระต่ายนะคะ กระต่ายน้อย <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ Five of Cups นะคะ ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ Seven of Cups ทำไมรู้สึกว่าอารมณ์ของชาวพฤษภช่วงนี้ดู ดูฟุ้งมากๆเลยอะค่ะ เออ จะบอกว่าเว่นไหม เว่นเวอร์หรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่กระทบนะคะ กระทบกับความรู้สึกทำให้อ่อนไหวง่ายมากนะคะ ไพ่สามถ้วยคุณก็ยังคาดหวังว่าชีวิตของคุณจะออกมาสวยงามนะคะ จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะ ชีวิตของคุณนี่มันเจออะไรมาเยอะนะคะ สองดาบนะคะ ภาวะทางอารมณ์ที่ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ The Tower นะคะ อืม ไพ่สิบถ้วยนะคะ Nine of Pentacles นะคะ หลายท่านดูไม่มีความสุขเลยอะค่ะ ชาวพฤษภนะ Three of Wands นะคะ สามไม้เท้า Nine of Wands ค่ะ Two of Pentacles นะคะ ดูคุณไม่ค่อยมีความสุขอะคุณเหนื่อยมากอะค่ะ มันเหมือนสภาวะอารมณ์อะค่ะของคุณมันมีความอ่อนไหวมากๆนะคะ มีความเปราะบางมากนะ อาจจะหลายๆท่านอาจจะเป็นซึมเศร้าเป็นแพนิคหรือว่าเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มากระทบกับความรู้สึกแล้ว มันส่งผลทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ อยู่ในสภาวะของคนที่ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาแต่หาทางลงในเรื่องของความคิดไม่ได้นะคะโดยพื้นฐานแล้วนะคะ ในเรื่องของอารมณ์จิตใต้สำนึกต่างๆของชาวราศีพฤษภที่ผ่านมานะคะ น่าจะเจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ เป็นในเรื่องของความผิดพลาดนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงการถูกหลอกลวง การถูกหักหลัง หรือการเผชิญกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณปะทะแบบรุนแรงนะคะ แล้วมันส่งผลถึงภาวะอารมณ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแบบ ขั้นหนักเลย บางท่านอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า บางท่านก็อยู่ในแค่ภาวะซึมเศร้าแล้วรักษาได้ หรือบางท่านก็ไม่ไว้วางใจใครอีกต่อไปนะคะ อยู่เรียกเรียกได้ว่าเหตุการณ์สอนชาวราศีพฤษภทำให้คุณคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ ไม่ไว้วางใจใครง่ายๆนะคะ หลายท่านนะคะ อาจจะมีเงินมีทรัพย์ที่ดีแต่ว่า เหมือนโดนตกทรัพย์ไปถูกหลอกถูกฉ้อโกงนะคะ หรือหรือพยายามนะคะ ที่จะเรียกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคืนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ อันนี้คือภาพรวมก่อนนะคะ อันนี้เรามาดูกันนะคะ ถ้าเป็นการทำนายดวงในเรื่องการงานของชาวพฤษภเป็นยังไง ชาวพฤษภขาการงานของคุณมีปัญหาภายในค่อนข้างรุนแรงมากๆ การสื่อสารที่ค่อนข้างติดขัดขัดข้องนะคะประสานงานกับทีมไหนก็ไม่รู้เรื่อง อาจจะมีความขัดแย้งกับคนภายในและเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจลาออกจากงานย้ายงานโดยกระทันหันนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ชอบธรรมเลยนะคะ กับสิ่งที่คุณเจอ หรือบางท่านมีปัญหาส่วนตัวนะคะ สุขปัญหาสุขภาพปัญหา ความไม่พร้อมนะคะ ที่จะไปทำงานก็เลยเบี่ยงเบนความรู้สึกของตัวเองด้วยการลาออกก็ได้นะคะ เพราะไพ่ห้าถ้วยคือดูคุณไม่มีกำลังใจอะค่ะที่จะทำงานดูไร้ passion ไร้แรงบันดาลใจ มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยโรยลานะคะ ที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ หลายๆท่านเนาะกำลังมองหางานใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนรู้แต่ว่าหัวใจตอนนี้คือบอบช้ำมากๆ เหมือนคนที่อกหักกับการทำงาน ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยคือ อืมมันเป็นสภาวะการที่คุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่ตอบโจทย์สิ่งที่ใช่นะคะ เหมือนคนค้นหาตัวเองนะคะ คุณก็คาดหวังว่าคุณจะได้ย้ายงานไปอยู่ในที่ที่ดีที่สุดนะคะ ที่ที่มีการยอมรับที่ที่ทำให้คุณรู้สึกมีตัวตนหรือบางท่านวิ่งหนีการถูกบูลลี่นะคะ บูลลี่ในเรื่องของร่างกาย บูลลี่ในเรื่องของปัญหาส่วนตัว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีตัวตนนะหรือที่ตรงนี้มันไม่ดีมากพอที่คุณจะคาดหวังว่าให้เป็นที่ทำงานไปตลอดชีวิตนะคะ ก็เลยทำให้ ชาวราศีพฤษภนะคะ คาดหวังว่าจะได้มีการเปลี่ยนงานโยกย้ายหรือบางท่านนะคะ ไปทำงานให้กับครอบครัว รับสืบทอดกิจการก็ได้นะคะ แต่ก็อาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ในช่วงแรกๆที่คุณตัดสินใจไปทำ หรือเกณฑ์ที่สองคือย้ายองค์กรนะคะ อืม ย้ายองค์กรไปเลยนะคะ ก็อาจจะยังอยู่ในสายงานที่ใกล้เคียงนะคะ แต่ก็ยังดูยังไม่มีความสุขมากสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่เฝ้าระมัดระวังนะคะ อืม ช่วงนี้เอามองว่าอยากให้คุณนะคะ หาเวลาพักผ่อนบ้าง เพราะว่าจิตใจของคุณมันพังมาก ตอนนี้มันส่งผลต่อการตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตของคุณในเรื่องงานนะคะ ทีนี้การงานบางท่านนะคะ จะมีคนทาบทามชักชวนไปร่วมงานนะคะ อ่า ผลการตอบแทนรายได้ที่สูงมากๆนะคะ เก้าเหรียญกับไพ่สามไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของ มีคนเชิญชวน ชักชวน คุณก็อาจจะอยู่ในช่วงของการพิจารณาไตร่ตรองพิจารณาเพื่อตัดสินใจนะคะ ว่าคุ้มค่าดีไหมนะที่จะไป แต่สิ่งที่คุณทำอยู่มันก็ได้ไม่ได้มีความสุขไปกว่านี้แล้ว แต่การไปข้างหน้ามันจะตรงกับที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่า ก็ยังมีอาการลังเลสับสนอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องการงานเนาะ อืม การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน แต่ คุณ คุณฟุ้งๆอะค่ะ ตอนนี้คุณกำลังแบบชั่งใจกำลังคิดอยู่ว่า อ่ะ ยังไงต่อ The Empress นะคะ เป็นสายออนไลน์นะคะ งานด้านอาหารนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ จากผู้หญิงนะคะ มีคนที่คอย support คุณนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายคู่รักเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความใจดีกับคุณ มีความเมตตากับคุณนะคะ พร้อมที่จะเป็น หลังบ้านที่ดีให้กับชาวราศีพฤษภ ทำให้กิจการหรือการงานของคุณก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอยู่บนฐานที่มั่นคงนะคะ ดีขึ้นนะคะ จากร้ายจะเริ่มกลายเป็นดีนะคะ ในเรื่องการงานชาวพฤษภนะคะ โอกาสแห่งความร่ำรวย โอกาสแห่งความสุขสมหวังทุกอย่างกำลังมานะคะ โอเค และนี้หลายท่านนะคะ เจออะไรมาเนี่ย เพื่อนร่วมงานนะคะ อืม บรรยากาศการทำงานที่แสนจะเบื่อหน่ายนะคะเนี่ย คุณดูหมดไฟ คุณรู้สึกว่าที่ตรงนี้คุณไม่มีตัวตนละนะคะ การตัดสินใจเพื่อที่จะสร้างธุรกิจส่วนตัว โอกาสอะไรต่างๆ ก็ผุดออกมานะคะ แต่ยังไม่สามารถที่จะไป handle จัดการได้เต็มร้อย เพราะว่าไพ่ห้าไม้เท้าคือไพ่แห่งความสับสนวุ่นวายนะคะ ความคิดตีกันไปหมด คุณก็เลยอาจจะต้องขอพลังขอตัวช่วยจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นหลังบ้านที่ดีให้กับคุณได้นะคะเนาะ ทุกอย่างอาจจะเชื่องช้าหน่อยแต่ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเสียงน้องเหมียวนะคะ แทรกเข้ามาหน่อยนะคะ แมวขี้โวยวาย <laughs> แมวขี้โวยวายนะคะ อยากมีซีนด้วยตลอดเลยนะคะ อืม ทีนี้ความเป็นไพ่มาดูในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ The Tower กับสองดาบขึ้นมาชาวราศีพฤษภประสบปัญหาทางการเงินแบบรุนแรงมากๆบางท่านถูกโกงหรือว่ามีค่าใช้จ่ายออกไปโดยกระทันหันหรืออาจจะมีการตัดสินใจผิดพลาดกับการจ่ายเพื่ออะไรบางอย่างนะคะแต่เป็นการจ่ายที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยหนำซ้ำทำให้คุณหมดตัวทำให้คุณช็อตนะคะมีสภาพทางการเงินที่ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ เคว้งคว้างสับสนนะคะแต่คนที่ support คุณได้นะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นคนในครอบครัวเกี่ยวกับ คุณพ่อคุณแม่นะคะบุคคลที่คอย support ทางการเงินของคุณได้เนี่ยเป็นไพ่เก้าเหรียญกับสามไม้เท้าที่คอยหยิบยื่นป้อนทางการเงินอะไรต่างๆให้นะคะคอยพยุงคุณในช่วงเวลาที่คุณเหน็ดเหนื่อยมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภค่อนข้างหมุนเงินเยอะนะคะมีมีเหมือนอยู่ใน feel ของเดือนชนเดือนนะคะได้มาก็จ่ายออกนะคะยังไม่พอเก็บสักเท่าไหร่แต่ในความฝันของคุณคืออยากแต่งงานอยากทำให้ครอบครัวมีความสุขทุกอย่าง ก็เลยอยู่ในช่วงของการพยุงตัวเองนะคะเพื่อให้เกิดความร่ำรวยนะคะโอกาสทางการเงินของคุณนะคะจะมาจากงานที่สองที่สามก็ได้งานเสริมอาชีพเสริมนะคะ การเป็นคนกลางนะคะโบรกเกอร์นายหน้าอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้นะคะที่จะทำให้คุณได้เงินเยอะขึ้นมานะคะไพ่เก้าเหรียญเงินกำลังจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะหลังจากที่คุณ ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะกับความ ช็อตเงินนะคะมาเยอะพอสมควรนะคะบอกได้เลยว่าชาวราศีพฤษภนะคะอดทนอีกนิดนึงนะคะการเงินของคุณจะเฟื่องฟูมากๆนะคะ Queen of Cups ตอนนี้คุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยละไม่มั่นใจละนะคะจะทำอะไรดูคิดเยอะขึ้นดูใช้เหตุผลกับตัวเองขึ้นนะคะบางท่านนะคะลงทุนกับธุรกิจนะคะเพื่อให้ได้มาก็ก็เหมือน อะไรอะไรมันก็ขายไม่ออกดันไม่ออกก็เลยอาจจะช็อตอยู่ช่วงหนึ่งหรือบางท่านนะคะลงทุนนะคะในเรื่องของ ความสุขส่วนตัวนะคะอืม จ่ายเพื่อความรักจ่ายเพื่อซื้อความสุขอะไรบางอย่างนะคะเพื่อจะดึงความรักกลับมาเนี่ย ก็เล่นได้ว่ามีทำให้ปัญหาทางการเงินของคุณแบบช็อตแบบรุนแรงมากๆนะคะ หากใครทำอาชีพนะคะธุรกิจส่วนตัวค้าขายอะไรต่างๆ ผลลัพธ์ทางการเงินของคุณนะคะอาจจะมาช้าหน่อยแต่ดีนะคะขอให้คุณอดทนนะคะขยันทำมาหากินไว้เพราะไพ่เดอะซันกับสี่เหรียญยังไงก็คืนทุนยังไงก็สำเร็จยังไงก็สมหวังทุกประการนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้เรามาดูกันต่อนะคะถ้าเป็นดวงความรักของชาวพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรเรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่นิ่ง control ยากเอาคนโสดก่อนคนโสดผิดพลาดคุณอาจจะเคยนอกใจแฟนหรือแฟนเก่านอกใจคุณก็ได้สลับกันได้หมดนะคะแต่เป็นการจบกันที่ค่อนข้างรุนแรงมองหน้ากันไม่ติดและมีการบล็อกปิดกั้นการติดต่อสื่อสารนะคะในความรู้สึกชาวพฤษภนะคะยังรู้สึกเสียใจรู้สึก ระแวง รู้สึกกลัว หรือบางท่านคิดถึงความรักในอดีตที่พังไปแล้ว เสียดายก็ได้นะคะ อยากจะได้เขาคนนั้นคืนกลับมา ยังคาดหวังว่าจะมีโมเมนต์ดีๆ มีความสุขดีๆร่วมกัน ไพ่สิบถ้วยคือความเป็นครอบครัว คนที่อบอุ่น คนที่น่ารักนะคะ อยากอยากจะรักษาคนคนนี้เอาไว้ อยากจะดึงคนคนนี้กลับมา แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกว่ามัน มัน มันล่าช้า มันถดถอยไปหมดนะคะ เพราะว่า ด้วยตัวคุณอาจจะได้รับรู้ข่าวสารนะคะ มีคนมากระซิบ มีคนมาบอก หรือคุณอาจจะไปแอบส่องไปดูเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าอ้อมมองว่าคนคนนี้น่าจะเลือกชีวิตใหม่นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่เป็นคนที่มีรายได้ทางการเงินที่สูงนะคะ เป็นคนทำงานเก่งหรือมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ ซึ่งมีการ support ในเรื่องงาน และก็อาจจะเป็นความรักที่เข้ากันได้ดีนะคะ ซึ่งเขาตัดสินใจเลือกแล้ว แต่ในตัวคนโสดชาวราศีพฤษภเนี่ยยังยังหวงแหนยังนึกถึง ยังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงเขากลับเข้ามานะคะ ซึ่งก็มองว่าอยากจะให้คุณมีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วถามว่าคุณมีตัวเลือกไหม อยากเหมือนจะมีใครเข้ามาไหม จริงๆมีเข้ามาแต่ว่าตัวคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกนะคะ เป็นความรักที่ อาอาจจะช่วยทำให้คุณคลายเหงาค่ะแต่ยังไม่ใช่ความรักสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้ถูกอกถูกใจหรือว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ยังดูแลคุณไม่ได้ เป็นแค่คนคั่นเวลานะคะ เป็นคนคุยอันนี้คั่นเวลา ไพ่สามไม้เท้า นะคะ มีคนสนใจคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดี เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ อืม อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้ สนใจคุณนะคะ แต่ว่า คุณก็แบ่งรับแบ่งสู้เหมือนกันนะ เพราะคุณก็เหมือนอยากได้แฟนเก่าคนรักเก่าของคุณกลับมานะคะ แต่คนรักเก่าเนี่ยน่าจะยากนะคะ อ่า อ่า ทีนี้ในในความเป็นคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ยังไง เอาดูให้ จริงๆเอาวางว่ามีนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดี อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนที่คุณรู้จักกันมานานนะคะ รู้จักกันมานาน แล้วอาจจะคอยช่วยเหลือ support หรือ heal คุณอยู่ก็ได้นะคะ ความเป็นสิบดาบ The Magician นะคะ คอยช่วยเหลือคอยพยุงคุณนะคะ คุณก็ยังไม่ได้ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นการปฏิเสธกันออกไปนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะนิ่งๆนะคะ กับคนที่เข้ามาจีบนะคะ ยังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ ยังให้ทุกคนที่เข้ามานะคะ เป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อน ไพ่ The Empress คุณดูอยากแต่งงานนะ คุณอยากแต่งงาน แต่ อยากแต่งกับคนที่คุณคิดว่าเขาจะดูแลคุณได้นะคะ อืม ก็ยังนึกถึงใครสักคนหนึ่งอะที่คุณเคยคบอยู่นะคะ แต่บอกได้เลยว่า อันนี้ทำใจนิดนึงเนาะ เอามองว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีคนใหม่เข้ามาลองเปิดใจดูนะคะ มันยังมีความรักที่อบอุ่น ยังมีใครสักคนหนึ่งที่อยากจะไปต่อกับชีวิตของคุณอยู่นะคะ อืม แล้วที่สำคัญอย่าลืมรักตัวเองเยอะๆ อย่าลืมสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเยอะๆนะคะ ต่อมานะคะ มาดูสถานะที่ไม่ชัดเจน สองดาบกับ The Tower ขึ้นมา พลังงานของสองดาบกับ The Tower มันจะเป็นพลังงานของ การเจอกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องเลยอะปฏิเสธกันหลายครั้งมากแบบรุนแรงนะคะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาดนะ ทัศนคติค่อนข้างสวนทางกันนะทางเส้นคู่ขนานด้วยซ้ำนะคุณกับเขาเนี่ยคนละสายงานคนละวิถีชีวิต แต่ว่าด้วยอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะคะ ชักนำให้พวกคุณได้เจอกันโดยไม่คาดฝัน ในจังหวะที่คนใดคนหนึ่งนะคะมีความโศกเศร้าเสียใจ อาจจะเลิกจากแฟนเก่าหรือตกงานหรือเจอปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างนำพาให้มาได้เจอกัน ทีนี้ไพ่สามถ้วยขึ้นมา พลังงานของสามถ้วยนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี ความรักของพวกคุณมันจะชื่นมื่น มันดูจะมีความสุขนะคะ มันไม่ใช่เป็นในเรื่องของเป็นแฟนนะ จะมีการเปิดตัวกับครอบครัว ถึงบทบาทการเป็นคู่ชีวิต การมีกิจกรรมดีๆร่วมกัน หรือรวมไปถึงการโยกย้ายมาอยู่ร่วมกันนะคะ อ่า เป็นช่วงเวลาที่พวกคุณจะมีความสุขแล้วนะ ต่อสู้กับความรักกันมานานมาก มองว่าคุณเหนื่อยมากนะ ชาวพฤษภดูจิตใจของคุณสิ อึดทรหดอดทน อยากออกก็ออกไม่ได้ ใจนึงก็รักใจนึงก็เหนื่อย มันไม่รู้ว่าคุณจะต้องต่อสู้หรือว่ารอคอยไปนานแค่ไหน แต่สุดท้ายนะคะ จักรวาลได้ยินเสียงร่ำร้องของคุณนะคะคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นกุมภาพันธ์นี้นะคะ การได้สถานะที่ชัดเจนถึงขั้นย้ายมาอยู่ด้วยกันนะ เปิดตัวกับครอบครัวนะคะ สังสรรค์นะคะ หรือว่ามีชีวิตดีๆร่วมกัน หรือแทบจะตัวติดกันเลยนะคะ สองเหรียญนะคะ ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ รับรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวของกันและกันเป็นความหึงหวง หรือการพยายามประคับประคองเข้ามาให้อยู่ในความสัมพันธ์อันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ อ่ะ ดูกันต่อ ไพ่แปดเหรียญนะคะ พลังงานของแปดเหรียญคือรักจริงหวังแต่งรักที่มั่นคง รักที่ช่วยกันทำมาหากินแล้วก็มีเรื่องของสิบแปดบวกขึ้นมานะคะ อยากจะผูกมัดกันทางร่างกาย อยากจะเข้าหากันมากขึ้น ถ้าพวกคุณเคยคบกันแบบลับๆนะคะ ไพ่ The Magician คือโอ้ได้เปิดตัวแน่นอน ยังไงก็ได้เป็นแฟนกัน ยังไงทุกคนก็ต้องรับรู้นะคะ ในการ คบหากัน แต่ดูเหมือนพยายามที่จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆเปิดนะคะ ดูค่อนข้างระมัดระวังอยู่พอสมควร เพราะว่าพวกคุณผ่านเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงในเรื่องของความรักมาเยอะนะคะ ก็ต่อจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะ ไพ่แปดดาบ The World เส้นทางชีวิตที่แสนจะปลอดภัยและอบอุ่นสวยงามได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ความเป็นบ้าน ความเป็นครอบครัว การเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยให้แก่กันและกัน เอาเป็นว่าความรักจะดีจนจนกลายเป็นในเรื่องของคนอิจฉานะคะ คนอิจฉา อืมเป็นคู่ทรัพย์เห็นไหมช่วยกันทำมาหากินนะคะ ความร่ำรวยจะเกิดนะคะ จะเกิดขึ้นพวกคุณน่ะมือพวกคุณทั้งสองเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีมากนะคะอืมเหมือนมาซ่อมแซมชีวิตของกันและกัน มาเติมเต็มชีวิตของกันและกัน ที่มันรั่วซึมกันไปนะคะเนาะใครที่บางท่านนะคะอาจจะมีบุคคลที่ไม่หวังดีนะอาจจะมีความรุนแรงโมโหโทสะอะไรพวกนี้สิ่งใดที่พวกคุณเคยอึดอัดจะมีการคิดทบทวนแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะให้โอกาสกันใหม่แล้วก็ หลงไหลในความรูปลักษณ์นะคะ ความสวยความหล่อความงามของกันและกันด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ สถานะไม่ชัดเจนในที่สุดนะคะ ก็ได้คอมมิตเมนต์นะคะ ก็เป็นคนพิเศษของกันและกันขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นคู่ชีวิตด้วยนะคะ ฝ่าฟันกันมาเยอะ มาทีนี้สถานะสุดท้ายสถานะของคนมีคู่ชาวพฤษภเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นของคนมีคู่นะคะ ก็พวกคุณนี้ทะเลาะกันแรงมากนะคะ ทะเลาะกันเก่ง อาจจะเรื่องการเข้าใจผิดทัศนคติที่ค่อนข้างแตกต่าง หรือว่าการนอกใจนะคะ หลายๆประเด็นเกิดขึ้นสักครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ มันมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่รู้สึกเสียใจเจ็บปวดอย่างหนักเลย แต่อีกคนนึงก็เหมือนมีมีการข้ออ้างแถไปเรื่อยนะว่าทำไมถึงต้องทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็ฟังไม่ขึ้นหรอกค่ะ มันก็ฟังไม่ขึ้น มันคือความไม่มั่นคงในความรู้สึกถึงมีการนอกใจกันเกิดขึ้นนะคะ ผิดศีลธรรม แล้วในในส่วนนี้บอกได้เลยนะคะ ชาวพฤษภขาสถานะความรักของคนมีคู่ คนมีคู่คือเป็นสามีภรรยาค่ะ เป็นแฟนมีสถานะระหว่างกันเนี่ย พวกคุณดูพยายามประคองกันขั้นสุดมากนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ร้องห่มร้องไห้เสียใจก็ผ่านมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ด้วยความรักนะคะ ความปรารถนาดี ความหวังดีต่อกัน ความคิดบวกต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็เลยเป็นเขาเรียกเป็นจุดนำพาทำให้พวกคุณเนี่ยค่ะจะมีโมเมนต์ที่อบอุ่นนะคะ จะมีการขอแต่งงานหรือพาไปหาครอบครัวนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการโยกย้ายอยู่ด้วยกัน การสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ไพ่สามไม้เท้ากับเก้าเหรียญคือการปรับตัวเข้าหากันนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เพื่อสร้างความร่ำรวยขึ้นมา บอกได้เลยว่าปังมากนะคะ ความรักของพวกคุณมีคนพร้อมอยากจะแย่งนะคะ อยากจะดึงความรักของพวกคุณไป แต่ทำไม่ได้ เพราะพวกคุณรักกันมาก แล้วก็เป็นช่วงที่จะ support อยู่คอยเคียงข้างกันและกันนะคะอืมมีคนพยายามมากเลยอะที่จะดึงความรักนี้ออกไปนะคะ ไพ่แปดถ้วยเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ คนรักเก่าที่จะมาดึงความรักนะ แฟนเก่าน่ะ อืม แต่แต่ถ้าพูดถึงโมเมนต์ของพวกคุณนะคะ ต่อให้ห่างเหินกันแค่ไหน ไม่อาจต้านทานความคิดถึงได้ ความคิดถึงมันมันมาไวกว่าตัวด้วยซ้ำนะคะ ความคิดมาแล้ว แล้วก็มีเกณฑ์นะคะ สิบถ้วยจะได้เป็นครอบครัวอยู่ด้วยกัน ฉันสามีภรรยาการตกแต่งงานหรือว่าการสร้างความรุ่งเรืองร่วมกันนะคะ พวกคุณผ่านจุดที่ยากที่สุดมาแล้ว ผ่านจุดที่อ่อนไหวที่สุดมาแล้ว ต่อไปจะมีแต่พลังแห่งความรักความอบอุ่นรุ่งเรืองร่วมกันนะคะ อันนี้เป็นดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนติดตามนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าสมัครเรียนนะคะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ติดต่อเข้าไปสอบถามรายละเอียดจองคิวได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ